สวัสดีจ้า มาดูกัน สร้างในครัวนะ สร้างในครัวแบบประหยัด สร้างในครัวแบบประหยัดเลย อันนี้วางตู้เย็น วางตู้เย็นแล้วก็มีชั้นวางของ อันนี้ติดฝาเลย ทำชั้นวางของ ติดฝา วางพวกของ พวกเครื่อง มีหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น ข้างล่างหนึ่งชั้น ใช้สแตนเลสทำ วางของ วางสิ่งของ วางไมโครเวฟ วางตู้อบ วางพวกหม้อข้าว พวกหม้อ พวกหม้อ แล้วพวกกระทะ นี่กลุ่มนี้คือกระทะ อันนี้กลุ่มนี้คือหม้อ อันนี้ก็พวก อันนี้ก็น่าจะเป็นกระชอน เป็นสารภีอะไรประมาณนี้ มีกะละมัง ที่อันนี้เตาแก๊ส ที่จุดแก๊ส เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดอากาศ ไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น พูดผิดต้องขอโทษด้วย วางกาน้ำร้อน เครื่องปิ้งขนมปังอะไรพวกเนี้ย เผื่ออยากกิน ครอบถ้วยครอบจาน ซิงค์ล้างจานนะ ซิงค์ล้างจานต้องเอาใหญ่ๆ อย่างเงี้ย มันจะถูก ถึงจะสะใจ ล้างหม้อ ล้างกระทะ ล้างอะไรเงี้ยสะดวก ทำเล็กๆ ไม่ได้ ทำเล็กๆ ล้างยาก ยัดกัน ทำนี้ อันนี้คือที่ล้างจาน อันนี้คือเครื่องล้างจาน ใช้เฉพาะมีงานมีแขกเยอะๆ เราก็ขี้เกียจแบบล้างซิงค์ เราก็มาล้างเครื่อง อะไรประมาณนี้ อันนี้คือห้องครัว เราก็ทำกว้างๆ อย่างนี้ก็โอเคนะ สวย สวยมากเลย เนี่ยแบบประหยัด แบบประหยัดนะ เพราะไม่แพงอะ่ะ เนี่ยแล้วก็ทำเป็นชั้น ชั้นวางของ ทำให้มาตรฐาน ก็ทำชั้นขึ้นแล้วก็ที่ ทำที่รองรับแบบแข็งแรง วางถ้วยวางจาน อะไรประมาณเนี้ย มันจะเรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาด อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ความขี้เกียจมีเยอะ ก็เลยไม่ค่อยทำความสะอาด แม่บ้านก็ขี้เกียจ <laughs> ก็มาถ่ายคลิปให้ดู อะไรประมาณนี้จ้า แค่นี้แหละค่ะ มาทำครัวประหยัดประหยัดด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย